สวัสดีค่ะ รวมรถมือ2 jk ยินดีต้อนรับทุกท่าน กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้
รถเก๋งมือสองสวยๆนะคะ ดูเรียบๆดูดีนะคะ ดูดีมีระดับค่ะ กับรถ Toyota Camry นะคะ รถคันสวยค่ะทุกท่านกว้างๆเลยนะคะ นั่งสบายมาก คันนี้เป็นตัวท็อปในปี 08 ด้วยค่ะ Toyota Camry เครื่องยนต์ 2.4 นะคะ สีขาวปี 08 เป็นรถยนต์ตัวท็อป เครื่องดี เกียร์ดี ช่วงล่างแน่น แอร์เย็น ภายในสวย สีสันสวยดูดีตลอดทั้งคันนะคะ ภายในทุกท่านเรียบหรูดูแพงเลยทีเดียวค่ะ ออปชันนี้ใช้งานได้ครบนะคะ มีปุ่มสตาร์ทด้วยนะคะ กระจกเป็นไฟฟ้าค่ะ ปรับข้างเป็นไฟฟ้าและมีระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ ตัดกับลายไม้สวยๆแบบนี้ค่ะทุกท่าน เครื่องยนต์ 2.4 เบนซินค่ะ ภาษีพรบไม่ขาดนะคะ ยางปี 2022 สามารถใช้งานกันได้ยาวๆเลยนะคะ เรือนไมล์ขึ้นครบค่ะ สวยงามตามรูปเลยนะคะ ราคาคันนี้ 149,000 บาท สนใจโทรคุยกันได้ตามเบอร์โทรใต้คลิป นัดไปดูก่อนไปทดลองขับก่อนตัดสินใจนะคะ และนัดหมายล่วงหน้าก่อนออกเดินทางจะได้อัปเดตสถานะของรถกันก่อนด้วยค่ะ admin ขอนำเสนอเบื้องต้นเพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ